ได้เวลาทำมาหากินแล้วค่ะ
รวยจริงๆรวยจริงๆอ่ะ
ท่านเลขาไม่ให้ด้วยเหรอคะ
กระเป๋าเงิน
ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะท่านไหนสนใจก็ยังรับอยู่นะคะคนละ100ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านกราบเรียนท่านเลขาท่านรองเลขาธิการและท่านผู้พิพากษาสตาฟทุกท่านนะคะรวมไปถึงผอ.แล้วก็หัวหน้าส่วนช่วยแล้วก็เพื่อนข้าราชการทุกท่านนะคะเนื่องในวันนี้เป็นวัน
ยัง คนอาหารด้วย
เนื่องในวันนี้เป็นวันที่เลี้ยงส่งของสำนักประธานศาลฎีกาที่ได้เลี้ยงส่งน้องกล้วยไปรับราชการที่สำนักงานเลขาธิการ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลี้ยงส่ง
เลี้ยงฉลองค่ะ
ไม่ใช่
คือสำนักงานมีความยินดี
กินกันเฉยๆไม่มีการส่งใครทั้งสิ้น
ก็คือเป็นการที่ยินดีกับน้องที่น้องจะได้ไปบรรจุไปรับราชการไปตอบแทนคุณแผ่นดิน น้องจะได้เป็นข้าราชการ
ไปเลย โอ้พูดได้ดีมาก
ใช่ค่ะน้องกล้วยว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถตอบแทนคุณแผ่นดินได้เหมือนกันค่ะไม่ว่าจะอยู่ที่ศาล
นั่นสิแล้วพี่เจี๊ยบย้ายมาหลายครั้งทำไม แล้วอยู่ที่ไหนก็ตอบแทนได้
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยที่จะมาหาสถาบันครอบครัว เข้าใจตรงกันนะ
เจอแล้วเจอแต่ว่าเจอแล้ว
ยังไม่เจอเลยค่ะท่านเลยค่ะ
นี่ไงครับคนดีมันได้
ค่ะ
แล้วไง
ค่ะก็ทางสำนักประธานวันนี้ก็รู้สึกยินดีกับน้องกล้วยที่น้องกล้วยจะได้ไปบรรจุเป็นข้าราชการที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะหรือสำนักงานปปชนั่นเองค่ะ ก็เลย ในขั้นตอนต่อไปอยากจะให้น้องกล้วยกล่าวคำอำลาหรือว่าความรู้สึกดีๆกับสำนักประธานที่น้องกล้วยอยากจะบอกว่าอยากจะบอกรักใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าจะให้กล่าวถึงความรู้สึกดีๆสำหรับประธานนะคะก็คงจะกล่าวหรือว่าร้อยเรียงไม่หมดนะคะเพราะมันมากมายจริงๆ ก็มาถึงวันเวลานะคะฟ้าก็ย่อมเปลี่ยนนะคะก็เช่นเดียวกับหนูนะคะ
เดี๋ยว นี่หาว่าพวกเรา นี่เป็นคนเปลี่ยนสี
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าฟ้ามองในแต่ละวันยังสีมันยังไม่เหมือนกันนะคะวันเวลาก็ต้องเปลี่ยนไป
ก็เลยเปลี่ยนเป็นกากี
ไม่ใช่
เดี๋ยวอะไรกากี
ชุดค่ะชุดค่ะหนูไปชอบย่อตลอดเลยค่ะ
ชุดกากี แล้วยังไง
นะคะก็ในโอกาสที่ งานวันนี้ไม่รู้เป็นงานเลี้ยงหรือว่างานฉลองอะที่ไป เป็นงานเลี้ยง
จริงๆจะบอกว่าเศร้าก็เลยกินนะ
อ๋อเหรอคะแต่ท่านกินใหญ่เลยนะคะ ไม่มีเหลือเลย
เศร้าที่คนของเราจะไม่ได้ไปตาม ความต้องการ แล้วยังไง
ค่ะก็ หนูว่าต้องขอบคุณทุก
กล้วยผมถาม
ฝ่าย
เกิดปปชโดนยุบแล้วทำไงอ่ะ
ก็
โอกาสเนี่ยมีเพียงครั้งเดียวนะ
จบไหมคะท่านจบไหมคะ
คือโอกาสมีเพียงครั้งเดียว ถ้าหมดแล้วหมดเลย
แต่หนูยังไม่ได้ใช้โอกาสนั้นเลยนะคะ ยัง
โอกาสนี้ ใช้แล้วเลือกแล้วไงเลือกที่จะไปเพราะฉะนั้นไม่กลับมา
ก็ที่นี่ไม่ใช่ข้าราชการนะคะถ้าเป็นข้าราชการก็จะไม่ไปไหนเลยค่ะท่านก็ค่ะจะโตที่นี่
ก็อยู่สิเดี๋ยวจะทำให้เป็น
โอ้
อุ้ย
ข้าราชการ
ย
เนี่ยอยู่กัน เราอยู่
นะคะก็ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่มีงานเลี้ยงในวันนี้นะคะโดยเฉพาะศูนย์ช่วยอำนวยการ
ส่วนไหนคะ
ส่วนช่วยอำนวยการใช่ไหมคะที่เป็นคอยจัดสถานที่หรือว่ากับข้าวอาหารแล้วก็ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านมากนะคะถ้าเห็นการทำงานของท่านสำนักประธานก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าตอนแรกที่มาเนี่ยสำนักประธานคืออะไรหนูยังไม่ทราบจริงๆนะคะ เพื่อนถามว่าแกไปทำงานที่ไหนอะสำนักประธาน อะไรหรออะไรเงี้ย แต่ว่าถึงแม้จะเป็นสำนักเล็กๆแต่ว่าหน้าที่การทำงานมันยิ่งใหญ่มากนะคะใช่ ก็ได้เห็นการทำงานของท่านนะคะท่านประธานลงจากรถมานี่วิ่งยิ่งกว่ายูเซนโบลต์ ไม่ว่าท่านประธานจะมาประตูหน้าประตูหลังประตูไหนท่านวิ่งเลยทันหมดเลยนะคะ
ปิดทุกประตู
ใช่ใช่ รีบวิ่งไปนะคะก็ เห็นการทำงานของท่านเนี่ยก็
เลยอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ควรอยู่แล้ว
จริงๆเราคือในโดยส่วนตัวเราคือหนูก็ภูมิใจนะคะในการที่เป็นได้เป็นนิติกรที่นี่นะคะนอกจากจะเรื่องของงานที่ทำแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้บังคับบัญชา
แต่กลัวมากเลยกับการเป็นหน้าห้อง
ไม่ได้กลัวค่ะ ก็หนูก็มีโอกาสได้เข้าร่วมประชุมคณะใหญ่ๆหลายคณะนะคะก็ได้เห็นการทำงานของท่านโดยเฉพาะท่านคงเดชนะคะที่ท่านมีหัวสมองปราดเปรื่องแล้วก็รวดเร็ว
เนี่ย นี่ เห็นเราเป็นลิงหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะพอท่านโสพลถามอะไรปุ๊บท่านตอบได้ทุกคำถามแล้วก็สามารถ
สามารถแถปัญหาเฉพาะหน้า
เฮ้ย
นี่คุณใช้คำว่าแข่ง
ท่านคะ
แก้ปัญหา
มันอกตัญญูทรพีท่าน
ลิ้นพันลิ้นพัน
มาคุกเข่าตรงนี้
ลิ้นพัน
ไม่ อยากจะมาพูดผิดก็คือท่านสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วคือในเรื่องของความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยท่านก็เป็นเลิศอยู่แล้วค่ะเนี่ยแล้ว ก็เห็นทั้งความงานด้านวิชาการใช่ไหมคะนอกจากนั้นก็จะเป็นงานด้านบริหารนี่ค่ะ
นี่พูดแล้วเนี่ยไม่ให้ไปแล้วนะเพราะว่าไม่มีใครชมได้ดีอย่างนี้
เป็นข้าราชการนะคะท่านเดี๋ยวหนูจะได้กลับมาเลย ค่ะแล้วก็งานบริหารใช่ไหมคะท่านก็บริหาร ผู้ใต้บังคับบัญชาได้อย่างดีนะคะก็ เสมือนว่าพระอาทิตย์นะคะมีแสงสว่างในตัวนอกจากจะมีแสงสว่างในตัวเองแล้วค่ะก็ยังส่องแสงสว่างมาให้ชาวโลกนะคะเช่นเดียวกับท่าน
ไปจะหัวล้านด้วย
ก็เช่นเดียวกับท่านนะคะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชานะคะก็ยังส่องสว่างมาให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างพวกเราด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่อันนี้พูดออกมาจากใจจริงๆค่ะท่าน
นี่น่าจะพาไปด้วยรู้ไหมวันสอบตีสี่
ก็ตอบแทนดีกว่า
ได้แต่ที่ไม่เป็นวิชาการกะโหลกกะลาแบบนี้ นะคะก็ขอบคุณท่านมากคือถ้าสมมติว่าปปชให้หนูไปดูแลท่านปานเทพนี่หนูก็ทำได้แล้วนะคะท่านเพราะว่าหนูดูจากท่าน ก็ขอบคุณท่านมากเลยนะคะแต่ก็แล้วก็อีกคนนึงคือที่ น่ารักมากๆเลยก็คือหัวหน้าส่วนประสานนโยบายนะคะถึงแม้วันนี้พี่อุ้ยชอบอายอ่ะกลัวหนูจะกล่าวถึงก็เลยไม่อยู่
ไหนอ่ะ
ไปอ่านวอค่ะท่าน
หัวหน้ายังไม่อยู่เลย
พี่อุ้ยรับไม่ได้ค่ะถ้าเกิดว่าหนูจะกล่าวอะไรดีๆถึงพี่อุ้ยเนี่ยค่ะพี่อุ้ย
ก็แสดงว่าคุณอุ้ยรู้แต่ว่าเราไม่จริงใจ
แต่ว่าอย่างนี้มีวิดีโออยู่ค่ะพี่อุ้ยคะ ก็สำหรับการเป็นหัวหน้าส่วนประสานนโยบายตอนแรกบอกเลยนะคะว่า พอเรารู้ว่าเป็นสาวโสดหนูเพื่อนหนูบอกมึงซวยแล้ว
ทำไมต้องซวยอ่ะ
ข้อยกเว้นของสาวโสดก็อย่างที่รู้กันอยู่นะคะมันก็มีแต่ว่าพี่อุ้ยเนี่ยไม่ใช่สาวโสดแบบทั่วไปที่เขาเป็นกันนะคะเป็นข้อยกเว้นทุกสิ่งทุกอย่าง
ผิดปกติอีก
ไม่ใช่ มีแบบดีมากๆนะคะตั้งแต่การบริหารงานการแจกจ่ายลูกน้องหนูเชื่อว่าลูกน้องส่วนประสานหรือว่าใครๆเนี่ยค่ะคือไม่เคยได้ยินคำนินทาการเป็นหัวหน้าของพี่อุ้ยนะคะคือบางคนอาจจะดีใจที่หัวหน้าไม่มานะคะแต่ว่าไม่ใช่หนูแล้วก็ส่วนประสานแน่ๆเพราะว่า
นี่แสดงว่าทุกวันนี้เวลาขึ้นไปชั้น9เนี่ยเห็นห้องว่างอยู่นี่ดีใจกันตลอดเลยนะ
ไม่ ใช่ค่ะไม่ใช่ก็คืออุ่นใจทุกครั้งเลยนะคะที่มีพี่อุ้ยใช่ไหมคะที่มีพวกเราส่วนประสานทุกคนก็อุ่นใจ เพราะว่า
หนังสือออกไม่เคยทำเองเลยพี่อุ้ยทำให้หมด โอ้ได้พี่อุ้ยทำ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกกันว่าพี่อุ้ยไม่เคยชี้นิ้วสั่งว่าให้ทำนั่นทำนี่แต่แล้วก็ไม่เคยสอนแต่แกเป็นคนทำให้ดูนะคะเป็นคนปฏิบัติให้ดูนะคะ
ไอทีพี่อุ้ยทำ
ทุกวันนี้ทำแหลกเลย
ทำเองไหมพี่อุ้ยทำเอง
ทำแหลกเลย
เพราะว่าไม่จ่ายให้ลูกน้องเลยไม่ไว้ใจ ไม่ก็กินเล่นเที่ยวอย่างเงี้ยแกก็ไปด้วยตลอดนะคะแม้แต่กินข้าวกลางวันพี่ก็ไปด้วยพยายามแล้วก็ดูแลลูกน้องทั้ง7คนนะคะ สาวๆทั้ง7คน ได้ดีเยี่ยมมากก็คือได้เรียกว่าเป็นส่วนเติมเต็มของคำว่าเป็นหัวหน้า
ไหนเจ็ดคนโชว์ตัวหน่อยสิ
นี่โซนสายค่ะจะสวยทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะแล้วก็ คือพวกเราก็สัมผัสได้ใช่ไหมถึงความรักของที่พี่อุ้ยมีนะคะมันก็ร่มเย็นดุจสายน้ำนะคะแล้ว ก็กว้างไกล แล้วก็มากมายดุจดวงดาวนะคะท่าน
ดูซิว่าสายน้ำจะไหลออกทะเลเมื่อไหร่
นะคะก็ หนูก็ยินดีมากแล้วก็ ซาบซึ้งใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่มีพี่อุ้ยแล้วก็เพื่อนร่วมงานเป็นก็พี่อุ้ยจะ
เลยต้องรีบไปใช่ไหม
early แล้วก็ต้องต่างคนต่างไป ก็มีคนมีหัวหน้าอย่างพี่อุ้ยแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานพี่วีพี่อ้วนแล้วก็ส่วนประสานทุกคนนะพี่ตู่แล้วก็น้องอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนประสานเป็นส่วนที่อบอุ่นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าส่วนอื่นไม่อบอุ่นนะคะอบอุ่นเหมือนกันค่ะแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานก็สัมผัสกับคนในส่วนมากมายใช่ไหมคะแล้วก็มีผอ.ที่ใจดีแล้วก็สวยอย่างผอ.ออมี่ใช่ไหมคะผอ.ใจดีมากนะคะใจดีมากๆเลยอะค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีอะนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมานะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ทุกช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้หน้าที่ของหนูได้ดำเนินกันไปด้วยได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นส่วนช่วยบริการส่วนรัฐวิธีส่วนกฎหมายนะคะก็มีพี่เล็กก็หนูก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เล็กเหมือนกันนะคะก็ใจดีมากส่วนกฎหมายนะคะแล้วก็ หนูจะมาทำงานทุกวันนี้แล้วก็กลับไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้หญิงราบเรียบเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยอย่างพี่แอนเนี่ยนะคะก็ไปกลับกับแกทุกวันนะคะท่านก็ขอบคุณมากนะคะ
เนี่ยนะสรุปแล้วก็คือดีเกินไปสำหรับประธานเลยไม่มีใครอยากอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เหมือนกับเวลาผู้หญิงจะปฏิเสธผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าเธอดีเกินไปสำหรับฉัน
แต่พี่กล้วยไม่เคยปฏิเสธผู้ชายนะครับ
แต่ว่าคราวนี้หนูเห็นสำนักประธานเป็นกิ๊กนะคะจะได้ไปมาหาสู่บ่อยๆไม่ได้เห็นเป็นครอบครัวเพราะว่าเป็นของตายใช่ไหมคะ
ไหนกิ๊กอยู่ไหนกิ๊กอยู่ไหนชี้ไหม
นี่คือกิ๊กเหรอ
คนหลังคนหลัง
ไม่ใช่ค่ะนะ วันนี้อาจจะดีใจเพราะว่าถ้าหนูไปแล้วมันจะได้เป็นคนที่สวยที่สุดในสำนักค่ะท่าน
คือปกติพี่กล้วยก็ไม่เคยสวยอยู่แล้วครับอย่าสำคัญตัวผิด
อ่าเสริม
อาจารย์
ค่ะ
ใช่ไหม
แกสองเลย
พี่กล้วยตอบมาดี
ไม่ค่ะท่าน
ค่ะในลำดับถัดไปขอเรียนท่านเลขาค่ะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะถึงน้องกล้วยอะ
เยอะๆได้ไหมคะท่านคือหนูปลาบปลื้มท่านมากกลับเยอะๆเลย
เออนั่นน่ะสิ คือ
แล้วทำไมพี่กล้วยค่อยๆถอยออก
นี่แต่ชักไม่แน่ใจแล้วเนี่ยที่พูดมาเนี่ยมันมีความจริงสักแค่ไหน
อ้าวกำ
มันปลาบปลื้มปลาบปลื้มทุกอย่างแต่อยากที่จะไปเร็วๆไปเร็วๆตลอดเวลา
ปปช. เขามีข้อหาร่ำรวยผิดปกติอะไรใช่ไหมคะหนูขอแจ้งข้อกล่าวหาท่านได้ไหมคะว่าหล่อมากผิดปกติ
ว้า
ไม่ให้ไป
ใช่
ไม่ให้ไปอย่างนี้
ไม่เดียวมันบอกว่าอะไรรู้ไหมคะเมื่อ3 ปีที่แล้วท่านดูดีกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
มาถึงนี่แล้วจะได้การรองเท้า
ไม่พูดค่ะ
ไปพี่กล้วยพี่กล้วยทำกันแบบนี้ล่ะ
ไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเวลาท่านไปสอนหนังสือฉันจะแต่งตัวเนียบมากเข้าไปเด็กก็จะแบบว่าชมท่านนะคะ
กระเป๋าไม่เดี๋ยวชอบกระเป๋า
เออกระเป๋า
อันนี้ชอบมาก
ใน
กระเป๋าสบาย
กระเป๋าใบสีน้ำตาล
สรุปสอบเสร็จให้ช่วยแล้วเดี๋ยวจะมาเอาของอีกใช่ไหม โอ้โห
ไม่ชอบรสนิยม
ใช่ ค่ะเวลา เขาอวดรูปเจ้านายกันนะคะหนูเอารูปท่านให้ดูมีแต่คนโอ๊ยทำไมเจ้านายแกหล่อจังเลยเนี่ยแก่แล้วแต่ยังดูดี
แก
นี่ทองขาว
ท่านจะใส่เพิ่มไหมคะเป็นการส่วนตัว
ไม่เพิ่มนะจะเอาออกด้วยเนี่ย
เพื่อนบอกว่าแก่แล้วแต่ยังดูดีหนูบอกว่าไม่จริงไม่แก่เลย
ก็ยินดีด้วยนะ ก็ไปเจออะไรที่ลำบากใจแล้วก็พวกเราก็คงยินดีเป็นกิ๊กก็ยอม ก็มีอะไรก็กลับมา
ไม่กลับมาอีก
พร้อมรับเสมอเสมอว่าไง
ก็ แน่นะคะท่านหนูเดี๋ยวอัดไปได้นะคะ เดี๋ยววันนั้น
เพราะว่าคนที่จะมารับช่วงต่อเนี่ยไม่รู้ใคร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผม แล้วผมอยู่เนี่ยยินดีรับเสมอ ก็พวกเราได้ทำงานร่วมกันก็ถือว่าเป็นโชคดีนะ
ใช่ ค่ะ
ทำบุญร่วมกันมาแม้เพียงเล็กน้อย
ค่ะ
ก็ยินดีด้วย
ถ้ารู้ว่าทำบุญเยอะๆแล้วจะได้มาเจอท่านหนูก็คงทำเยอะๆแล้วอะค่ะ
โอ้ นี่เดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟห้องผมเลยนะ บ่ายเนี่ย
นี่
ผมชวนไปเป็นหน้าห้องจริงๆเลยเนี่ย
ก็คือก็ ถ้าคือตอนนั้นที่ท่านจะเลือกเนี่ยก็รู้สึกดีมากนะคะแต่ว่าคือไม่ว่าจะทำงานส่วนไหนก็สามารถช่วยงานท่านได้เสมอ
ไม่ไป สรุปนี่เป็นคนที่พูดวาจาเป็นเลิศนะคือหลบเลี่ยงไม่ใช่แถอันนี้ ใช้วาจาในการหลบเลี่ยงเดี๋ยวจะมาเดี๋ยว มันว่าเราไหน
เดี๋ยวยังต้องมาขอลายเซ็นเล่มพระอาทิตย์
นี่ไง ลายเซ็นอย่านึกว่าจะได้แล้วนะคราวนี้ ไม่จบแน่เลย ยินดีด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่กันทั้งสำนักนิดนึงได้ไหมคะ
ถ่ายรูปคู่กันทั้งสำนักนี่มันยังไง
ถ่ายรูปรวมหมู่
ถ่ายรูปหมู่มา